สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถกระบะน่าใช้หนึ่งคันนะครับ กระบะแคป Nissan Navara นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นกระบะแคปเปิดได้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย นาวาร่าเครื่อง สองพันห้า เกียร์ธรรมดาดีเซลคอมมอนเรลนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย รถสภาพพร้อมใช้นะครับ กระบะแคปเปิดข้างได้แบบนี้เลยนะครับ ภายในสวยสะอาดสภาพเดิมจากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้า ใครที่สนใจและกำลังหากระบะใช้งานนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ Nissan Navara เกียร์ธรรมดาดีเซล เครื่อง สองพันห้า นี่เลยครับ สภาพงามๆนะครับ ถ้าท่านกำลังหานะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเอ็ด และในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ คันนี้บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน โทรได้ไลน์ได้ครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ คันนี้สภาพดีมากๆ ราคาเปิดมาแบบ น่าจับน่าจองเอาไปใช้งานนะครับ กระบะทำเงินทำงานเอาไปต่อยอดได้เลยครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขอย้ำว่านาวาร่าทนทาน อะไหล่ดูแลง่าย ใช้ได้สบายๆครับ รุ่นนี้อึดถึกทนอยู่แล้วครับ เป็นที่รู้จักกันครับสำหรับกระบะของนิสสันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาเช็คมาชมเลยครับ อยู่ใกล้คลองเจ็ดปทุมธานี ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำการันตีโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอเราโกหกหมกเม็ดคืนเงินทันทีนะครับ รถสภาพงามๆนะครับ เปิดได้แบบนี้เลยนะครับ แคปขึ้นลงสะดวกสบายใช้งานได้คล่องตัวนะครับ ใครที่กำลังหากระบะนะครับ คันนี้สวยสภาพดีปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ช่วงนี้มีกระบะมาลงให้สมาชิกได้เลือกได้ชมนะครับ มีหลากหลายแบรนด์นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ คันนี้คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทย รับประกันสมาชิกได้รถแน่นอนนะครับ กับรถสภาพดีๆ เน้นหาไว้ใช้งาน ขอย้ำอีกรอบนะครับ ว่าปี สองพันสิบเอ็ด ในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสภาพสวยๆนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ เดินหาเองในท้องตลาดเจอครับ แต่ไม่ใช่ราคานี้ และเจอก็ไม่รู้ว่าสภาพแบบไหนนะครับ คันนี้การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเราคัดรถสวยนะครับ เช็ครถดีนะครับ นี่เลยครับ คัดมาฝากนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ก็ครบนะครับ ยางดอกเต็มใช้งานได้ยาวครับ คันนี้ซื้อไปก็ไม่ต้องซ่อมอะไรครับ ใช้งานได้เลยครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆ Nissan Navara นะครับ Calibre ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ มือเดียวป้ายแดง พร้อมขับพร้อมขายเอาไปทำเงินทำงานต่อยอดสร้างอาชีพได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ต้องขอบคุณน้องคนนี้ด้วยนะครับ รับรถหารถมาส่งให้กับในช่องของเราได้ดูได้ชมได้เลือกนะครับ ใครถูกใจกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ลิงก์ไลน์ไปได้ครับ เบอร์โทรไลน์ติดต่อได้ตลอดนะครับ รถสวยรถดีคัดมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหากระบะครับ สวยจริงคันนี้